อ่ะไปค่ะกิกกี้วันนี้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนเดี๋ยววันนี้ น้องกิกกี้จะพาเราไปเดินชมหมอกนะคะ พาออกกำลังกายแต่เช้าเลยค่ะ ไปกับน้องกิกกี้ค่ะ ดูซิว่าจะพาเราไปไหน เอ้าทำไมเดินอย่างนั้นล่ะลูก อ๋อมันเปียกหรือว่า <laughs> ฮะ ชมธรรมชาตินะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ วันนี้เลยเจอหมอกมากมายค่ะ ไปค่ะ เราไปดู Outback of Australia กัน โดยน้องกิกกี้พาเราเดินจ้า มานี่มากับยายนี่โอ้ดูสิ สวยงามไหมดูหยดน้ำโอ้โหนี่ ไปกิกกี้เดินไปข้างล่าง ทำไมหนูเดินย่องแย่งอย่างนี้ล่ะลูกมันเปียกเหรอหรือว่ายังไงอ่ะไป เจ็บขาที่ What happened? อ่ะเดี๋ยวก่อนหยุดไหน อู้ รถมา นี่รถมาลูกหยุดก่อน stop ค่ะค่ะรถมาหยุด หยุดหยุดรถมา หยุด stop ไป Slow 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 ช้าช้าครับผม ช้าช้าค่ะ ใส่เสื้อแล้วเดินเขาเดินไม่สะดวกเลยต้องถอดเสื้อออกเห็นไหมคะเนี่ยมีแต่ขน ยังเหลือ อย่าเพิ่ง สู้โอ้โอ้โอ้สู้ไม่ไหวเลย รถมาหยุดหยุด stop โอ้โหแฉะแฉะตรงนี้เปียกมากเปียกมาก มา โอ้ย ลุกมา อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้น yes stop stop กล้องอาจจะไหวๆอ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะไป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  ว้าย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 โอเคค่ะ เด็กอยากเดินแล้วอุ้ย โอ้ยดูดูดูดึงยาย